ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบพอกับช่อง Happy Pig Thailand ครับพี่น้อง วันนี้จะพาพี่พาน้องมา ไอเฮ็ดกระทงนะครับเนาะ แต่คนเฮ็ดก็เป็นผีนะครับเนาะ
อืม อ่าหนูถือ
เป็นพี่พริก เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงลูกพี่พริกจะทำกระทงให้ใครคะวันนี้นะ
น้ำพุ
เออวันนี้พอดีเอยเพิ่นเนาะ เอยเพิ่นได้เอาอันอุปกรณ์พวกไอ้ต้นกล้วยใบตองดอกไม้ไปเฮ็ดอยู่โรงเรียนเนาะครับเนาะ ทีนี้เพิ่นไปเฮ็ดโรงเรียนมาแล้วปุ๊บ ทีนี้ของน้องก็ยังบ่ได้เนาะ เพิ่นก็เลยเซ็ตให้น้องเนาะครับพี่น้องก็เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งเนาะครับเนาะ <laughs> กระทงของใคร
ของน้ำพุ
กระทงของน้ำพุ <laughs> ส่วนแม่ก็เอาอันนั้นอยู่ในเฮือนเนาะครับเนาะอันนั้นกำลังนอนอยู่ เอากินนมแล้วก็นอนต่อเนาะ
ป้ายุงกับหนู
เนาะโอ้ยุงกัดครับมาเบิ่งอุปกรณ์เพิ่นเนาะมื้อนี้ อันนี้คือใบตองไว้ทำอะไรใบตอง
เอิ่ม <coughs> ไว้แบบ
หึ
พันรอบกระทงแล้วก็พับเป็นรูปต่าง
อ๋อ นี่ครับเพิ่นก็เฮ็ดได้มาประมาณหนึงแล้วเนาะ นี่ฝีมือของน้ำพริกเนาะ
ๆของหนูสวยกว่า
กระทง เหรอ
ของหนู
สวยโอ้กี่ชั้นน่ะนะทำกี่ชั้น
ของ
หึ
ทำกี่ชั้น
ทำไปเรื่อยๆทำทำประมาณสองชั้นสองชั้นแล้วก็จะเริ่มเข้ามาตรงนี้ทำทำเทปตรงนี้แล้วก็เอาขึ้นมา
อ๋อ อืม อืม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 แล้วก็มีใบเตยนะครับเนาะใบเตยเอาไว้ทำอะไรใบเตย
อืมตอนแรกว่าจะใช้แต่ว่ามันมันแตกง่าย
โอ้มันแตกง่าย แล้วก็มีดอกไม้ มีดอกอะไรบ้างคะน้ำพุมาดูดิ น้ำพุเก็บดอกอะไรบ้าง
มีมีดอกอัน อันนี้
อันไหนคะ
อันนี้ค่ะ
ดอกอะไร เขาเรียกว่าดอก ดอกอะไรนะจำปี
จำปี
ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดอกจำปีนะ
ไม่ใช่
ดอกจำปี
ดอกอะไรก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้
ดอกจำปี
ตะ
ดอกอะไรนะแม่สีม่วงๆนะ เออบานไม่รู้โรยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
ก็มี
โอ้ก็ลืมเนาะ อันนี้ก็เป็นดอก
ก็มีดอกไม้อันนี้ด้วย
บานไม่รู้โรยนะครับเนาะ สีอะไรคะ สีอะไร
สีสีม่วง
สีม่วงโอ้ว้าว เก่งจังเลย อันนี้ดอกอะไร
ป๊าตอนป๊าลงไป
นี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นดอกดาวกระจายเนาะ
ป๊า พ่อ พ่อตอนพ่อลงไปเกลือไก่ป๊าไม่ได้เอาดอกดาวเรืองมาให้หนูหรอก
ใช่ไหม โอ้ลืม เดี๋ยวพ่อลงมาเก็บให้
แม่
เดี๋ยวให้ให้ทำเสร็จก่อน
แม่
เดี๋ยวพ่อลงไปเก็บ
อันนี้ดอกอะไร
แล้วก็มีดอกอะไรบ้าง มีดอกเข็มนะครับเนาะ
ดอกเข็ม
เชิญเก็บไปตกแต่งกระทงเพิ่น
เราดอก
มือนี้เนาะอยู่โรงเรียนเนาะ
ดอกเข็มเล็ก
แล้วก็มีดอกดอกอะไรดอกดอกพุด
ไม่มีดอกเข็ม
ฮะ
เฮ้ยตะบองเพชร
ไม่ใช่
เออ ดอกต้นตะบองเพชร
ไม่ใช่
ป้าเหมือนกันเลย
ใช่
เอ้ยเหมือนเหมือนกับลูกพ่อมันเลย
นี่ไง
แม่
อืมดอกตะบองเพชร
ไอดอกสีชมพูอะดอกอะไร
แม่
ฮะ
แม่
เออโปยเซียน
โป๊ยซี ไม่เก่งเรื่องดอกไม้
โอ้ยพอก็ได้
อันนี้ดอกอะไรแม่
จำหน้าลงหลังอยู่เนาะครับพี่น้อง นี่ครับดอกไม้ก็ประมาณนี้เนาะ
ชีสอนพับ มันจะสอนพับแบบนี้
อ่ามาทีนี้มาดูวิธีพับเนาะวิธีพับของน้ำ
ไม่ บางคนก็พับครึ่งก็ได้
น้ำพริก
แต่ว่าของหนูไม่พับ
อ่า
หนูกะเอาเลย
อ่าแบบมืออาชีพแล้วละ
อืม
พับอย่างน้อยสามครั้ง
หนูไปถามแม่แล้ว แม่บอกว่า หลอก
อืม
ป๊าให้หนูจับ
อย่าทำ เดี๋ยวพี่พี่ทำให้ก่อน
ป๊าอันนี้ดอกอะไรเคยเห็นหรือเปล่า
อันนี้ดอกอะไรนะ
ไปหาแม่ดีกว่า
ฮะ
สามสี่
ทองอุไรหรือเปล่า
เจ็ดแปดเก้าเก้าชิ้น
เอากี่ชิ้นล่ะฮะจะทำกี่ชิ้น
เดี๋ยวก็รู้ดูไปเรื่อยๆ
อ๋อ นี่ครับพี่น้องวิธีพับของน้ำพริกเนาะ
หนูจะทำแบบเป็นอันเล็กๆด้วย
อืม
มันมีวิธี
แล้วแล้วมีแบบที่ที่ตั้งขึ้นชี้ขึ้นไหม
ที่เป็นอย่างเงี้ย
อ่า มีไหมอ๋อ
มี
แสดงว่าทำขายได้เลยได้นี่
หนูพับสามแบบ
ใช่ไหมทำขายได้เลยใช่ไหมนี่
น่าจะใช่
แสดงว่าเราก็พับพับไว้แบบนี้ก่อนเนาะ
ว้าหนูไปถามแม่แล้ว แม่บอกว่า
พับพับแล้วก็เย็บแล้วก็ตัดก็แต่งไว้แล้วก็ค่อยมาใส่ตรงนี้ครับ
ดอกทำอะไร บ้า หนูไปถามแม่แล้ว
ดอกอะไร
แม่บอกว่า ดอกทำอะไร
โอ้ ดอกทองอุไรโอ้ ดอกทองอุไรเด้อครับ พี่น้องเด้อดอกนี่นี่เนาะมันจะเป็นดอกสีเหลืองๆแบบนี้เนาะดอกทองอุไร
นี่นี่ก็เป็นดอก
ป๊าป๊า
เหมือนกันหรือเปล่า
หนูเปลี่ยนใจแล้วหนูจะไม่พับข้างๆตรงนี้
เออเราว่าเอาไว้ขาย
หืม
น้ำพุอย่าโดนตะปู
อืมเป็นไรหรอก
ตะปูเข็มหนูเหลือน้อยได้หนูเหลือแค่นี้ตะปูเข็ม
เนาะ
ใช่
อันนี้เอามาจากโรงเรียนเราตะปูเข็มเล็ก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ใช้ตะปูใหญ่ก็ได้
อืม
ได้เหมือนกัน นี่ครับตะปูเนาะ
ตะปูเข็มหนูใช้ที่โรงเรียน
ตะปูก็ไว้ ไว้เน็บแบบนี้เนาะครับเน็บใบตองให้มันอยู่แบบนี้เนาะ สมัยยันโพก็เห็น
น้ำพุอย่าทำ
เห็น เห็นเพิ่นเฮ็ดเนาะครับเนาะก็จะเป็นพวกก้านมะพร้าวเนาะครับเนาะก้านมะพร้าวเอามาเหลาแล้วก็เอาแต่เขนมันเอาแต่ดิวมันเนาะครับมาหาเย็บเย็บเย็บ
แปด
แต่สมัยนี้ก็ทันสมัยขึ้นเนาะครับ
หนึ่งสอง
ไปให้แม่
ใช้ตะปู
สาม
ดูดีกว่า
สี่ห้าหกเจ็ดแปดอีกอันหนึ่ง
อ้าวน้ำพุไปไหนอีกแล้ว
ไปหาแม่
ไปถามแม่โอ้
แม่อันนี้เหรออะไร
อันสุดท้าย มันจะมีการพับสามแบบ
หืม
หนูจะพับสามแบบ
เหรอแสดงว่าสามชั้น
ไม่ถือ
ป๊าป๊า
อะไรลูก
ไม่รู้ถือว่าสามถือว่าเป็นสาม
แม่ ป๊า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 หา
อะไรคะ
แม่บอกว่าดอกดอกทองโอไล
ดอกทองอุไรสีอะไร ดอกทองอุไรสีอะไรคะ
สีทอง
โอ้โห เก่งจังเลยอะ
มันมีสองชั้นด้วยนะ
เหรอ
ใช่ดูดีมันมีสองชั้นด้วย
อืม เอาเอาดูดอกอันอื่นหน่อย มีดอกอะไรอีกเนี่ย
มีดอกอันนี้ก็มีอันนี้
ดอกอะไร
ก็ ดอกดอก
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปถามแม่ก่อน
เหรอ
อืม
อ๋อ ดอกบานไม่รู้โรย
อ้าวเดี๋ยวพี่ไปถามแม่ก่อน
โอเคโอเคจะให้ให้พี่ให้พี่ไปถามแม่ซะ
แม่นี่ดอกอะไร
นี่ครับ ก็เป็นขั้นตอนตอนที่
ไม่รู้
เน็บชั้นที่สองเนาะใช่ไหม
ใช่
ชั้นที่สอง
อย่าเพิ่งตอกลงแค่ติดไว้ก่อน
อืม
ป้าป้าป้า
อะไรคะ
แม่บอกว่าดอกเท้ารูลอย
อ๋อดอกบานไม่รู้เลย
ดอกบ้านนี่โดนลอย
เอาดอกดอกบอกดอก
ดอกทองไม่รู้โรย
เอาดอกไม้ไปให้แม่หน่อย พ่อฝากมาให้แม่หน่อย บอกว่าพ่อฝากมาให้
อ้าวพ่ออย่าพึ่ง
ฮะ
เดี๋ยวพี่ไปถามแม่ก่อนเลย
ไม่ได้ให้ถามฝากมาให้แม่เฉย
แม่อันนี้ดอกอะไร
ๆ นี่ครับพี่น้อง
ป้าป้า
สวยงามสวยงาม มันจะลอยได้ไหมเนี่ย
ป้า
เราได้
ไปได้
หนูทำขายได้นะ
เออสวยลูก ถ้ามีน้ำมันมะกอกเนาะ มีมั้งในตู้นะ น้ำมันมะกอกมาเช็ดมาเช็ด จะได้สวย
เดี๋ยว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 
ป้าไปซื้อมาให้รู้ว่าอยากแทงอ่ะ
เอาไปตองเพิ่มก่อน
ยังไงนี่เอาน้ำพุทำตัวนี้เอา
อ่ะ
อืม
น้ำพุก็ทำตัวนี้ เออ
ไม่
อันเนี้ย
นี่น้ำพุทำตัวนี้
ทำเลย
นี่ก็เอาไม้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดนำเนาะครับเนาะ
บ้าบ้าบ้า บ้าหาที่ตั้งกล้องบ้ามาช่วยหนูทำ
ไม่ทำเลย
หนูต้องการผู้ช่วย เนี่ยต้องการตัดให้มันเป็นอย่างนี้เนี่ย
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิซอยน้ำพริกก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะครับอ้าวน้ำพุทำอะไรหืม
ทำ
อย่าให้มันโดนกระปู
ทำทำตาดา
ทำกระทงเหรอ
ทำตาทอง
อ๋อทำเองเลยเหรออ๋อสวยจังเลยอะนี่ครับพี่น้องเพิ่นเอาใบตองมาห่อเลยเนาะแล้วก็ตะปูเย็บเนาะ
แตก
ก็ถ้าน้ำพุทำเองแล้วอันนี้ก็เป็นของมาม่าแล้วกัน
เออ น้ำพุทำไม่เสร็จหรอก ก็ให้รอให้พี่ทำให้เหมือนเดิมมาแหละ
ไกล
อืมกันใกล้ให้น้องหน่อย
อืมตอนแรกว่าจะทำอันนี้นะคะ แต่ว่ามันใช้เวลานานก็เลยข้ามไปเลย
อืม
นะ
เปลี่ยนแผน
เป็นเพลง
ทีนี้จะทำอะไร
เดี๋ยวดูไป มันจะคล้ายๆกับอันนี้แหละ
อืม
ป้าของหนูสวยไหมป้าของหนูสวยไหม
ไหนของน้ำพุนะ สวยเหมือนคนเลยอะสวยเหมือนคนทำเลยอะ
กันไกลมา ไม่ต้องใช้อันนั้นเคาะก็ได้ นะใช้ staple เคาะนะ
อืม ใช่นี่เคาะ อ๋อ วัดตั้งแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวก่อนจัดทรง
ครับพี่น้อง
นี่นะ
ไหน นี่ก็จะเป็นลักษณะตั้งตั้งแบบนี้นะครับพี่น้องเนาะ
นะคะ
คือส่งตั้งเนาะ
เพราะว่าที่เราพับอันนี้เพราะว่าเราจะเอามาใส่ตรงนี้นะคะ
เป็นขีดตั้ง
เนี่ยให้มันเป็นอย่างนี้
อ๋อสองชั้น
ใช่
ป้า
อืม เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา staple มา
เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งอีกครับพี่น้อง
ป้าไม่ป้าห้ามปิดกล้องของหนูนะหนูกล้องหนูถ่ายอยู่
เออไม่ได้ปิด อ้าวน้ำพริกเสร็จหรือยังลูก นี่ครับพี่น้อง
เอาของน้ำพุ
นี่ก็เป็นแบบนี้เนาะของน้ำพริกเนาะ
ปลูกอ่ะ
ก็สวยงามครับพี่น้อง
ของไม่พี่ปลูกก่อนนะ
เอาน้ำพริกปิดกล้องให้หน่อยอ่าปิดคลิปให้หน่อย
วันนี้ก็
พี่พี่ใจก่อนนะหนู
ก็มื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้องเนาะ
สวัสสวัสดีค่ะก็
เออ
ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็เจอกัน
น้องก็ร้องแล้ว
EP หน้านะคะ บ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย น้ำพุบ๊ายบายลูก
อย่าลืมกด.